เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมง
ครับ
นะฮะเรียนเชิญรับประทานอาหารนะครับที่เราจัดเตรียมไว้ด้วยแล้วนะครับ
ตอนนี้เจ้าสาวเจออย่างป๊อป
เจอแล้วอยู่ในห้องเนี่ย
<laughs> อ่าตอนนี้ผมย้ายมาฝั่งเจ้าบ่าวแล้ว เอ่อ น้องปลาอยู่ไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว คนปิดด่านบอกไม่อยู่ป๊อปเรียกน้องปลาหน่อยสิ
นี่มันนั่งหน้าลอยอยู่ตรงนั้น
<laughs> ไม่เห็นแล้วเอาละตอนนี้เพื่อนเป็นเพื่อนแล้วตอนนี้ใช่ไหม อ่า อันนี้คือความรักที่ยั่งยืนนะครับจากอนุบาลจนถึงวันนี้
ยังไม่ใช่อนุบาล ไม่ใช่อนุบาลครับ
เหรอเอาไปเอาไหนดี
โอ้
<laughs> เอาโอเคนะตอนนี้ ใครถือซอง มีด่านสุดท้ายอีกแล้วเพื่อนป๊อป
อยู่ไอตีอ่ะ